สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์พาเข้าป่า ชมบรรยากาศเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีแท้จ้ะ เข้ามาเลาะเห็ดคือเก่าจ้ะ เนี่ยบรรยากาศ มีน้ำพร้อมจ้ะมึงเนี่ยน้ำไหล สวยงามมากเสียงดังพร้อมไหมจ้ะ บัดนี้ก็สิไป เดินไปเรื่อยๆไปหาหม่องเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ไปหาหม่องเก็บเห็ด รู้สึกว่าแม่ทิพย์จะเห็นดอกหนึ่ง มันปูเหลืองจ้ะ
Hmm?
Yeah, this start come up.
Oh,
Oh,
are those uh, you see down in there?
yeah, that's a uh, maybe people pick.
Maybe.
ไปเลยนี่จ้ะพี่น้อง แถวนี้นี่แม่ทิพย์สิมาเก็บประจำจ้ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะมีหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่ง มันก็บ่มีแต่แม่ทิพย์เนาะจ้ะเนาะ ผู้อื่นเพิ่นก็มาเก็บคือกัน แล้วพักหลังๆมานี่แม่ทิพย์บ่ค่อยได้มาแถวนี้เพราะว่ามันไกลจากบ้านแม่ทิพย์แม่จ้ะ แต่กี้มาประจำเพราะว่าอั่นมันอยู่ใกล้หม้องที่อยู่ใกล้บ้าน แต่ว่าหลังๆมานี่อยู่ไกลบ้านจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยได้มาพอย้ายบ้านแล้วก็บ่ค่อยได้มาแม่จ้ะ เพราะว่ามันอยู่ไกล ไกลจากบ้านหลังใหม่ แต่ว่าหั้งใกล้กับบ้านหลังเก่าจ้ะพี่น้องก็สิเลาะมึงไปเรื่อยๆเพราะว่าบ่ฮู้คือกันว่าจะมีหรือเปล่าจ้ะไม่รู้เหมือนกันจ้า เห็ดหม้องนี้สิเป็นเห็ดมันปูขาวจ้ะพี่น้อง เห็ดหม้องนี้ แล้วก็ยังบ่เห็นจักดอกเลยจ้ะ เลาะมึงก่อนจ้ะน้อง เพิ่งจะมาพ้อเห็ดจ้ะ เห็ดตัวนี้เป็นเห็ดอ่ามันปูขาว แล้วก็หม้องนี้ก็มาเก็บประจำจ้ะ แต่มาปีนี้บ่หลายบ่มีจ้ะพี่น้อง เห็ดนะจ้ะ เนี่ยเพิ่งจะเห็นสองดอกจ้ะอืมนี่ไงจ้ะ เห็นสองดอก มันปูขาวจ้ะ ดอกหนึ่งอยู่ข้างใน โอ้ยบ่ บ่สมคือหวังเลยจ้ะพี่น้อง ปกติมาหลายหลายเด้อจ้ะ แต่ว่าก็สิได้หามือก่อน อาจจะมาบ่ถูกช่วงจ้ะพี่น้อง หรือมีคนเก็บไปก่อน ปกติเนี่ยหลายจ้ะพี่น้องหลายหลาย เพิ่งจะเห็นสองดอกหนึ่ง ปกตินี่อุ้ย เก็บมวนเก็บมันจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็สิเลาะไปมึงกัน ว่ามีอีกบ่ บ่มีเด้อจ้ะ ล่ะ ภาคนี้น่ะแม่ทิพย์บ่ค่อยได้มาทางนี้ เพราะว่ามันไกลจากบ้านที่แม่ทิพย์อยู่ตอนนี้จ้ะ ถ้าแม่ทิพย์อยู่ทางเก่าน่ะมันไกลอยู่ อยู่บ้านหลังเก่า แต่บ้านหลังไกลนี่มัน หลังใหม่นี่มันขับรถโดนเติบจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยได้มาทางนี้ แต่ว่าแม่ทิพย์ว่ามันคือสิ มันบ่แม่นแต่แม่ทิพย์หรอกจ้ะมาเก็บ ผู้อื่นเพิ่นก็มาเก็บคือกัน คนอื่นเพิ่นก็มาเก็บคือกันจ้ะพี่น้องนี่เด้บ่มีมื้อนี้พี่น้อง มาหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดบ่มีเห็ดไหมจ้ะ เห็ดบ่ทันได้เห็นบ่มีบ่ทันได้มีเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็ชมบรรยากาศเอาบ่มีเห็ดก็ชมบรรยากาศมึงจ้ะ สะพาน สะพานข้ามน้ำ มันให้สะพานข้ามบ่มีเห็ดจ้ะ มาหาเห็ดบ่มาเลาะเห็ดนะ เลาะมึงเลาะมึงหม่องเคยเคยได้ไหมจ้ะบ่มี แบบว่ามันต้องมาจอบอยู่เรื่อยๆแล้วพวกแม่ทิพย์บ่ใครมีเวลานะ นี่ไงจ้ะ บรรยากาศ ต้องจอบอยู่เรื่อยๆ มันอยู่ไกลพร้อมจ้ะ อยู่ไกลก็หม่องพวกแม่ทิพย์ขับรถเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยมายากแน่ต้องไปหาหม่องใหม่จ้ะพี่น้อง ต้องไปหาหม่องที่แม่ทิพย์ถ่ายคลิปลงงวดก่อน ตอนนั้นอยู่ใกล้บ้านเติบอยู่จ้ะแต่ว่าหังประมาณว่าอยากมามึงหม่องเก่าอะนะบรรยากาศหม่องนี้มันดีนะ เนี่ยในบรรยากาศเขาจะ บรรยากาศเขาสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย สวย น้ำไหล ฟังเพลินมากจ้ะ เสียงน้ำไหล อืม อืม ไปจ้ะ เดินต่อ พามาเลาะป่า เลาะป่า ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศป่าสน น้ำใสใสจ้ะพี่น้อง น้ำใสคัก น้ำมันเป็นน้ำฝนลงมาจากเขาไหมจ้ะ น้ำฝนลงมาจากเขา ใส เดินต่อ พี่น้องแม่นเห็ดเผิ่งบ่นี่ โอ้ยแม่ทิพย์เก็บไปก่อนเด้อแม่ทิพย์จังสิเบิ่งทีหลัง มันคือเห็ดเผิ่ง โอ้ยมันบ่แม่นเห็ดเผิ่ง มันเป็นจั่งซี้ข้างล่าง แต่ว่าเก็บไปก่อนจ้ะ จังสิไปเบิ่งนำก้น คือหลายแท้ มันคือเห็ดเผิ่งเลยจ้ะ นั่น โอ้ย มันอยู่นอกๆ นี่นี่เนี่ยเนี่ย แต่ว่ามันเป็นหยังเห็ดเผิ่ง มันคือเป็นจั่งซี้ ถ้าแม่นเห็ดเผิ่ง โอ้ยเก็บก่อน แม่ทิพย์จังสิไปเบิ่งนำก้นจ้ะ พู้นอยู่ข้างในพู้นก็มี อุ้ย เห็ดหยังน้อนี่น้อ โอ้ย บอกแน่พี่น้องเอ้ย เห็ดหยังน้อบัดนี้ เก็บก่อน แม่ทิพย์จังสิไปเบิ่งนำก้น เบิ่งแน่ล่ะจ้ะ เนี่ย มันเป็นเห็ดหยัง มันคือเป็นจั่งซี้ เนี่ย โอ้ย เก็บก่อนเด้อ จังสิไปเบิ่งนำก้นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่แม่ทิพย์บ่ฮู้จัก เพราะว่า เก็บก่อนจ้ะ เก็บก่อน บ่ทันฮู้ดอก แต่ว่าหั้นเก็บก่อน
Leave some for the next person, Gammon Tip.
โอ้ เนี่ย บ่แน่ใจคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหั้น นี่ก่อน พู้นน่ะ ป๊าด หลายหลายกำลังขึ้นก็หลายจ้ะ โอ้ ดอกตุ้มๆ เนี่ย แต่ว่าบ่ฮู้เด้อจ้ะมึงเนี่ย บ่ฮู้เป็นเห็ดหยัง แต่เอาไปก่อน ถ้ามันเป็นเพื่อนเป็นเห็ดกินได้ไปเบิ่งนำก้น พู้นน่ะ มันคล้ายๆเห็ดเผิ่งจ้ะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดเผิ่งหยังล่ะแบบนี้ หลายหลาย เว้ยมาเจอจังงี้ เก็บมันเลย แต่ว่าจักแม่นเห็ดกินบ่แม่นเห็ดกินเด้อเก็บไปก่อน เพราะว่าอัน โอ้ย มึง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  หันมาทางนี้พี่น้อง
Look under that tree.
อือ
Yep.
ฮะ
See that? The hell?
โอ้ว่ะ
What is that?
I don't know let me look.
Is that yeah, that's fucking huge.
โอ้
What's that?
พูดน่ะ โอ้ยมันเห็ดกินบ่เนาะ เอาไปก่อนเด้อ เอาไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิไปเมืองที่หลัง เพราะว่าแม่พี่บ่ได้เอานั่นมา อุ้ยสิแม่นเห็ดกินอยู่ดอกมีฮอยคนตัดอยู่จ้ะ มีฮอยคนตัดอยู่ อุ้ย พูดน่ะ นี่นี่นี่ฮอยคนตัดจ้ะพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ ฮอยคนตัดอยู่จ้ะ เพิ่นตัดเอา อืม